ขอบคุณ
น้ำดื่ม
ว่าอะไรครับ ป้ายเลย อ่านป้ายเลย
400 ชุดนะคะ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคลินิกบาทเดียวของคุณสุรัตน์และเครื่องเหล็ก ที่มาช่วยเหลือประชาชน ที่แฟลต11และแฟลต12และชุมชนที่ห่าง ใกล้เคียง ขอขอบคุณมากนะครับ จากอาสาร่วมด้วย306
เว้นหน่อยเว้นหน่อยเว้น
ที่บอกว่ามาให้
อ๋อผมให้พี่จะไปทำอะไรก็ได้
ไม่
ตอนนี้เราไม่รู้ใครมีบ้างนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแจกให้หมดอยู่แล้ว
ไม่คือว่าเดี๋ยวผมต้องเดิน
ได้นะครับ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ น้องหันมานิดนึง
ล้างมือบ่อยๆนะคะ
รักษาอนามัยนะคะ
นะครับก็
ยืนเว้นระยะห่างค่ะ
ถามพี่เสื้อดำเลยนะครับ นะครับเป็นโครงการดีๆนะครับ
โครงการดีๆแบบนี้นะคะ แหมคลองเตยน่ารักแบบนี้นี่เองนะคะ
ฮัลโหล นะครับเป็นโครงการดีๆนะครับ จากท่านสุรัตน์วงศ์ทานศิลป์นะครับ คลินิกเวชกรรมสุรัตน์บาทเดียวนะครับ วันนี้ก็ได้นำอาหารน้ำ เจล ผ้า ปิดปากนะครับ พร้อมด้วยขนมปัง จากหน่วยบรรเทาโทน57หน่วย ประการนะครับพร้อมด้วย ได้รับความร่วมมือ และมาร่วมกับคุณสุรัตน์ก็คือชมรม เครื่องมือเครื่องเหล็กแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณบุญช่วยประธานชุมชนวัดโรงเรียนนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ มากันเรื่อยๆนะครับ แล้วเมื่อกี้ได้รับแจ้งเท่าไหร่ครับคุณกี่คนนะครับ
แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้
ข้างละ10ท่านนะครับเดี๋ยวเราก็แบ่งน้ำไว้
นะคะ
20 ชุดเลยครับ แยกออกมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะไปแจกผู้ป่วยติดเตียงด้านบน หรือผู้ติดโควิดอยู่ด้านบนนะครับ น้ำไม่ต้องครับข้าวแยกมา เอาข้าวหนึ่งเลยครับ20 กล่อง มอบให้พี่ไปก่อนเดี๋ยวพี่เขาจะขึ้นไปแจกด้านบนเลย นะครับก็ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆนะครับ ดึงโครงการดีๆจากคุณสุรัตน์นะครับ จากใจถึงใจนะครับโควิดจะมายังไงเราก็ไม่ทิ้งกัน นะครับ คุณสุรัตน์บอกแล้วเราไม่ทิ้งกัน นะครับรับไปเรื่อยๆเลยนะครับรับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับรับกันไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ของก็ยังมีกันมาเรื่อยๆประชาชนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ไม่ได้เล่นการเมืองนะครับท่านไม่ได้ลงสส แต่ท่านก็ยินดีที่จะมาทำงานเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน หรือว่าคำว่ารับใช้ก็คือด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากใจถึงใจสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะครับท่านเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรม นะครับ